วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่เรียกได้ว่ากากที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้นั่นก็คือ Shang Tsung นั่นเองนะครับ pro player หลายสำนักนี่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าตัวละครนี้นี่มันแย่แล้วมันกากมากซึ่งวันนี้เราก็จะเอามันไปลง rank นะครับก็รอดูว่าผมจะยับแค่ไหนโอ้โห fuck โอ้โห เชียละ <laughs> ใช้ไม่เป็นอะ โอ้ย fuck damn damn oh fuck ไอ้เอ้ยอยากเอาไม่อยู่อ่ะคิดมันใช้ยากนะเฮ้ยเอาไปเล่นไป แล้วกูโดดไปหา แล้วก็เรียบร้อยไง โอ้ แม่งเอ้ย ผมนึกท่าไม่ออกเลยว่าผมจะใช้ท่าไหนอ่ะ โอ้เรียบร้อยตาย <laughs> ไอ้เอ้ย ตายไอ้สัตว์นี่ย่อกูไอ้ที่นี่ย่อกูด้วย เฮ้ยถ้าผมกดตัวอื่นมานี่แม่งแตกนะแต่ไม่เป็นไรจะใช้ตัวนี้เนี่ยแหละดันแรง โอ้ย first combo จับแม่งเลยครับ จับเราแรงครับ150คมๆแม่ง โอ้โหโดนดิกู เฮ้ย ไอ้เอ้ยแก เหี้ยโคตรยากอ่ะใช้จริงยากชิบหาย เชียร์โฮมแลนเดอร์ด้วย โอ้จะวิฟันที่จะแม่งไม่ทันว่ะ ตายไอ้เหี้ย อ่ะฮะ โอ้โหไม่ถึงว่ะ ไม่ถึง โอเค Fuck โอ้ เล่นชิบหาย ตายครับ นี่ผมว่าถ้าจะขึ้นเอลเดอร์คอนนี่กูได้เป็นพันแล้วมั้งดูแล้วทำไมแบบหลายๆคนบอกว่ามัน trash มันใช้ยากจริงนะ กูทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ ป๊อก ไว้พอ สวยโทบานิส200เลยนะบอกก่อน ไปจ็อบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวย โอ้วักแดมเฮียตึงนะตึงนะตึงนะวินแรกวินแรกวินแรกมาวะวินแรกมาวะ แปะ อ้าวแตกลาก่อน กดรอเลย โอ้ยมันใช้ยากขนาดนี้วะเนี่ย คือ combo อ่ะผมฝึกมาผมบอกเลยว่าไม่ได้ยากเท่าไซแรกนะครับแต่ว่าการที่จะเอา combo นั้นเนี่ยมาใช้จริงอ่ะไอ้ที่แม่งโคตรยากยากสัสๆเวล3ว่ะอาจจะชนะผู้เล่นใหม่ ช่างน่าภูมิใจซะเหลือเกิน วินแรกนะครับผมตบผู้เล่นใหม่ช่าง ภูมิใจเกิน ภูมิใจเหลือเกินภูมิใจชิบหาย โอ้โหมันเป็นมิตรนี่หว่า กูก็นั่งเรียบร้อยเลยนั่งรับเลย เอาตาย เฮ้ย เอาไม่ตาย ตายอะสัตว์ <laughs> ตามนั้นครับ ผมต้องไปฝึกอีก สักชาติหนึ่ง <laughs> แพ้ยับนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวต้องไปฝึกอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ